สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะ พร้อมกับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยรัชกาลที่เก้ามาเล่าสู่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับเหรียญในคลิปนี้นะคะ ก็ขอบอกทุกท่านเลยค่ะว่าเหรียญสิบที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะ ราคาเขาก็สุดปังค่ะ นะคะ เมื่อเมื่อเราเปรียบเทียบกับราคาหน้าเหรียญเขาแล้วนะคะ เขาจะมีราคาสูงที่สุดนะคะของเหรียญสิบบาท ชนิดพระเศียรใหญ่นะคะ ซึ่งก็ ที่ผลิตขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ มาสิ้นสุดทั้งหมดก็อยู่ที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งก็ผลิตมา ได้สิบปีพอดีนะคะ นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเหรียญไหนควรสะสมนะคะ ส่วนเหรียญไหนที่เราควรจะจับจ่ายใช้สอยนะคะ เราก็จะฝากเทคนิคในการสะสมนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับข้อมูลกันนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเราค่ะ เราก็มาพบกับเหรียญสิบบาทนะคะ ซึ่งเหรียญสิบบาทนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ นั่นก็คือแบบพระเศียรเล็กนะคะ แล้วก็แบบพระเศียรใหญ่ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราจะนำแบบพระเศียรใหญ่นะคะ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามา ดูลักษณะของเหรียญนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเหรียญนะคะ ว่าเขามีความสวยงามยังไงบ้างนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองราคาสิบบาท วงขอบนอกก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ก็จะ นี่นะคะ ขอบนอกเขาก็จะเป็นแบบ มีเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ของเหรียญสิบบาทนะคะ ซึ่งเหรียญสิบบาทและก็เหรียญสองบาทนะคะ ที่จะเป็นแบบเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ส่วนเหรียญหนึ่งบาทและก็เหรียญห้าบาทเขาก็จะเป็นเฟืองหยาบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะคะ ลวดลาย ของเหรียญด้านหน้ากันค่ะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะคะ ก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ บางท่านก็บอกว่า ทางซ้าย บางท่านก็บอกว่าทางขวานะคะ นั่นก็คือขึ้นอยู่กับการมุมมองของแต่ละท่านนะคะ ว่าเราจะ มอง ด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น กลางเหรียญนะคะก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่าสิบนะคะส่วนส่วนอักษรเบลนะคะซึ่งเขาเพิ่มขึ้นมาในเหรียญสิบนี้นะคะเขาก็เอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะเพื่อเขาจะได้ใช้มือของเขาสัมผัสและก็รูปคำตัวอักษรเบลนี้นะคะ เบื้องล่างนะคะก็จะมีเลขบอกราคาว่าสิบและก็สิบนะคะโดยก็มีโดยคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะซึ่งเลขสิบนี้นะคะก็จะมีทั้งแบบไทยและก็ แบบอาหรับิกนะคะ ส่วนเหรียญที่ผลิตเมื่อยี่สิบปีก่อนที่แล้วนะคะเขาจะไม่มีเลขอาหรับิกอยู่บนเหรียญนะคะเขาก็จะมีแต่เลขไทยนะคะ ด้านขวานะคะก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะคะด้านซ้ายก็จะมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองนะคะนั่นก็คือรายละเอียดของเหรียญสิบบาททั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดและก็ข้อมูลของเหรียญสิบบาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเหรียญสิบบาทที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะนั่นก็คือมีอยู่สองเหรียญนะคะซึ่งติดอันดับท็อปสิบนะคะ ซึ่งก็ติดอันดับท็อปสิบนะคะก็คือสองเหรียญนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะคะก็คือแบบพระเศียรใหญ่นะคะ ที่มีอยู่สองปีพศนะคะที่ราคาเยอะที่สุดนะคะเราจะนำมาทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะยอดการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท ต่อเหรียญนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะก็คืออันดับท็อปสิบเลยนะคะของเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่นี้นะคะนั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ น้ำหนักเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะคะราคาเขาอยู่ที่สี่ร้อยบาทต่อเหรียญนะคะซึ่งเหรียญที่เราได้ บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งสองเหรียญนี้ก็ขอให้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะที่จะได้ราคา สองร้อยห้าสิบและก็สี่ร้อย บาท สี่ร้อยบาทต่อเหรียญนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญพระเศียรใหญ่นะคะซึ่งก็เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะส่วนเหรียญปีพศอื่นนะคะก็มีราคาเหมือนกันค่ะก็จะมีราคาตั้งแต่สี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทและก็หนึ่งร้อยบาทนะคะแต่เรานำมาสองเหรียญนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนนะคะเพื่อจะได้ทำการเก็บสะสมเหรียญนี้นะคะสองเหรียญนี้นะคะอาจจะเก็บปีละหนึ่งเหรียญหรือสองเหรียญก็แล้วแต่ท่านนะคะ การเก็บสะสมเหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นเงินออมชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้จ่ายได้นะคะ ในเมื่ออีกนาไม่นานนี้นะคะ เหรียญ สิบ บาทที่เป็นรูปรัชกาลที่เก้า เขาก็จะเริ่มมีการเรียกเก็บคืนคลังมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเก็บสะสมไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ